เราเราต้องตัดเสียงออกปะ
ไม่รู้
ต้องตัด
สวัสดีทุกคน
ดี
จะปีสองแล้ววะจะเข้าแท็กอะไรกันดี
เราน่าจะเข้า track เว็บอะเพราะว่าเรียน HCI แล้วรู้สึกชอบ
นี่นะ
เราก็คิดว่าเหมือนกันเราก็อยากเข้า track เว็บเหมือนกัน
เราว่าจะเข้า network เพราะว่ารุ่นพี่แนะนำมาว่าไม่ได้เขียนโค้ดเยอะได้ เขียนโค้ดคุมอุปกรณ์รอบตัวเรามันน่าสนุกดี
อืมแล้วกิจจะเรียนอะไรอ่ะ
เขายังไม่รู้เลยอ่ะเขายังไม่รู้ตัวเองเลยเรียนมาจะปีหนึ่งแล้ว
งั้นพวกเราไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
สู้ๆ
บาย